เคล็ดลับทอดปลาทรายสูตรแม่ให้หรอยกรอบกินได้ทั้งตัวมาแล้วค่ะเพื่อนๆสูตรนี้บอกเลยว่าทำง่ายมากๆ จะเอาไว้แกล้มกินกับแกงส้มแกงเผ็ดก็หรอยติดใจแน่นอน แล้วก็ไปดูเคล็ดลับการทำปลาทรายของแม่กันเลยค่ะ แม่ก็จะเอาปลาทรายมาผ่ากลางแบบนี้ แล้วก็เคล้าเกลือบางๆทิ้งไว้สิบนาทีแล้วก็เอามาทอดได้เลยค่ะ
แต่ต้องการผ่าเพื่อเวลาทอดให้กระดูกมันไม่ได้กรอบเราต้องการกินกระดูกมันด้วย เพื่อจะได้แคลเซียม
จากนั้นก็ไปตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนแล้วก็เอาปลาที่เราหมักไว้ไปทอดได้เลย
หนังร้อนเลยนะ โอเคแหละ
การผ่ากลางปลาทรายแบบนี้เวลาเอาไปทอดก้างของเขาก็จะกรอบมากๆ ปกติถ้าทอดทั้งตัวไม่ผ่ากลางก็จะมีส่วนก้างที่แข็งๆกินไม่ได้นะคะ แต่ถ้าผ่ากลางแบบนี้ก็คือกรอบกินได้ทั้งตัวเลยทอดปลาทรายสุกเหลืองทั้งสองด้านก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เพื่อนเพื่อนดูความน่ากินของปลาทรายทอดวันนี้สิคะปลาสดๆเอามาทอดเกลือแบบนี้บอกเลยว่าร่อยมากๆ เมนูนี้นะคะต้องเอาไปกินคู่กับแกงส้มแกงเผ็ดหรือว่ากินคู่กับน้ำพริกก็เข้ากัน เมนูนี้นอกจากจะได้กินปลาทั้งตัวแล้วก็ยังได้แคลเซียมจากปลาด้วยค่ะ แม่ก็มาการันตีความร่อยเหมือนเดิมกับเพื่อนๆ
รส
มองกล้อง
ไหนลองส่ง
กินด้วยกันนะคะเอาหน่อยกินดูอร่อยมากๆเลย
นี
กรอบ่ กรอบ
ชิมเลย
กูคะ กูคะ
ปลาทรายทอดวันนี้บอกเลยว่ากรอบร่อยฟินมากๆขนาดเจ้าสมยุทธยังร่อยติดใจเลยค่ะเพื่อนๆ